เรามาพูดถึง New Generation Hero คนใหม่อุลตร้าแมนเบลซ่ากันต่อ จากคลิปโชกุนนิวคลิปที่แล้วไปย้อนดูกันได้นะ มีหลุดข่าวการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าใหม่เกี่ยวกับซีรีส์ของอุลตร้าแมนเบลซ่า มีทั้งรายชื่อไอเทมของเบลซ่า ชื่อหน่วยพิทักษ์โลก และรายชื่อสัตว์ประหลาดที่จะมาปรากฏตัวในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเบลซ่า จะมีอะไรกันบ้างเชิญไปรับชมกันเลย เริ่มกันที่รายชื่อไอเทมของอุลตร้าแมนเบลซ่ากันก่อนเบลซ่าเบลสอุปกรณ์แปลงร่างรูปแบบกำไลข้อมือของอุลตร้าแมนเบลซ่าข่าวลือว่ากันว่าดีไซน์ของกำไลข้อมือนี้จะดูคล้ายกับอากูเลเตอร์ของอุลตร้าแมนอากูฟิวชั่นกันกับเอ็กซ์เพนเดอร์ของอุลตร้าแมนไกอายังไงอย่างนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นกิมมิคฉลองครบรอบ 25 ปี ซีรีส์อุลตร้าแมนไกอาแบบอ้อมๆกันไป แต่เบลซ่าเป็นตัวฉลองครบรอบ 10 ปี New Generation Hero Series นะจ๊ะ ไม่ใช่ New Gen ไกอาเบลซ่าสโตนกิมมิคไอเทมประจำซีรีส์ที่เอาไว้ใช้ติดตั้งเข้ากับเบลซ่าเบลสเพื่อทำการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเบลซ่าไม่รู้ว่าจะมาทรงก้อนหินพลาสติกตามชื่อเลยหรือเปล่า หรือจะมาแบบเดียวกันกับลูคคริสตัลที่ชื่อคริสตัลแต่ทรงดูจะเป็นเมทัลซะมากกว่ากันนะจิโซไนท์ซอร์ดอาวุธประจำตัวของอุลตร้าแมนเบลซ่าที่มาในรูปแบบดาบอีกแล้วนะครับ สามารถนำไปเล่นกับเบลซ่าสโตนเพื่อปล่อยท่าไม้ตายได้อีกด้วย ที่มาของชื่อจีโซไนท์จากชื่อจีโซไนท์ซอสมาจากโลหะผสมที่ไม่มีอยู่บนโลก เคยมีบทบาทมาในซีรีส์อุลตร้าคิวและซีรีส์อุลตร้าเซเว่นนอกจากจะเป็นอาวุธให้กับอุลตร้าแมนเบลซ่าแล้ว ยังเป็นอาวุธให้กับหน่วยพิทักษ์โลกประจำซีรีส์นี้อีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือหน่วย SKARD หรือ SCARD เป็นหน่วยพิทักษ์โลกประจำซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่ารายละเอียดยังไม่รู้อะไรมาก และชื่อหน่วยก็ไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไร และตัวย่อในชื่อหน่วยเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่กันหมด ยกเว้นตัว A ที่อยู่ตรงกลางที่มาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเล็กมาเลย มีนัยยะแอบแฝงอะไรกันแน่นะ แต่ที่รู้แน่ๆ หน่วยนี้ก็ตามรอยหน่วยสโตเลตและหน่วยกัสซิเล็กกันมาเลย คือใช้หุ่นยนต์ในการทำภารกิจพิทักษ์โลกต่อสู้กับสัตว์ประหลาด ผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเบลซ่าหรือตัวเอกของเรื่อง ก็จะสังกัดอยู่หน่วยสการ์ดนี้เหมือนกัน ในตำแหน่งนักวางแผน เหมือนกับทากายามะกามุผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไกอาและคามินากะชินจิผู้แปลงร่างเป็นชิงอุลตร้าแมนรีพีอาร์แต่คาดเดาว่าคาแรคเตอร์คงจะมาแนวโอโซระไดจิผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเอ็กซ์ซะมากกว่านะเพราะลือกันว่าผู้กำกับที่จะมากำกับซีรีส์นี้นั่นก็คือคุณคิโยทากะทากุจิผู้ที่เคยกำกับให้กับซีรีส์อุลตร้าแมน X อุลตร้าแมนออฟและก็อุลตร้าแมนเซ็กมาแล้ว ซึ่งแต่ละเรื่องก็เด็ดๆทั้งนั้น รับประกันได้เลยว่าซีรีส์นี้จะต้องออกมาสนุกอย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นรายชื่อของเหล่าสัตว์ประหลาดที่จะมาปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่ากันบ้าง มีทั้งตัวเก่าและก็ตัวใหม่มาเลย เริ่มกันที่พวกสัตว์ประหลาดตัวเก่าๆกันก่อน กาวามอนสัตว์ประหลาดรูปแบบหุ่นยนต์ที่เคยปรากฏตัวมาแล้วในซีรีส์อุลตร้าคิวตอนที่ 13 ตอนเดียวกันกับที่เปิดตัวโลหะผสมจีโซไนท์มาเลย ถึงรูปร่างหน้าตาจะดูคล้ายกับคลิปมันก็เถอะ แต่เป็นคนละตัวกันนะจ๊ะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยคลิปมันมันเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนไอกาลามอนมันเป็นหุ่นยนต์ ในซีรีส์อุลตร้าคิวกาลามอนปรากฏตัวมาในฐานะหุ่นยนต์ของผู้รุกรานจากต่างดาวที่ถูกส่งมาเพื่อมารุกรานโลก แต่ในซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่าลือกันว่ามันจะปรากฏตัวมาในฐานะของจะเป็นหุ่นยนต์ของทางหน่วยสการ์ดซึ่งก็ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาเอง หรือไปเก็บกู้ซากจากที่ไหน และเอามาดัดแปลงเป็นของตัวเองกันแน่ ซึ่งกาลามอนในเวอร์ชั่นของซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่าจะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ กาวาดอนสัตว์ประหลาดที่เคยปรากฏตัวมาในซีรีส์อุลตร้าแมนภาคแรกในตอนที่ 15 ถูกสร้างขึ้นมาโดยเหล่าเด็กๆที่ร่วมมือกันวาดภาพสัตว์ประหลาดในจินตนาการ ซึ่งนั่นก็คือกาวาดอนตัวนี้ และมีแสงจากรังสีประหลาดทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ มีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันนั่นก็คือร่างแรกกาวาดอน A และร่างที่ 2 กาวาดอน B รายนี้ปรากฏตัวออกมาได้ไม่ค่อยมาก เรียกได้ว่าโผล่มาแค่ตอนเดียวในซีรีส์อุลตร้าแมนภาคแรกแค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็ไม่โผล่มาอีกเลย ตลอดทั้ง 57 ปีที่ผ่านมา และการกลับมาในรอบ 57 ปีของกาวาดอนในซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่านี้ จะออกมาเป็นยังไงกันนะ มนุษย์ดาวคานันปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าเซเว่นตอนที่ 24 รายนี้โผล่มาแค่ตอนเดียวเรื่องเดียวเหมือนกัน และไม่ได้โผล่มาในผลงานอุลตร้าแมนเรื่องใดเลย ตลอดทั้ง 57 ปี คราวนี้กลับมาอีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่า ซึ่งมนุษย์ดาวคานันในเวอร์ชันซีรีส์เบลซ่าจะมาในฐานะตัวดี หรือตัวร้ายกันแน่ เดมาก้าปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมน X ตอนที่ 1สำหรับแฟนๆ New Gen Series ก็คงจะรู้จักตัวนี้เป็นอย่างดี เพราะมันโผล่มาบ่อยเหลือเกินในผลงานยุค New Gen ที่ผ่านมา และเป็นตัวโปรดของผู้กำกับคิโยทากะที่ลือกันว่าจะมากำกับซีรีส์นี้อีกด้วย จึงไม่แปลกที่มันจะมาในซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่า ต่อมาก็จะเป็นรายชื่อสัตว์ประหลาดตัวใหม่ หรือตัว original ประจำซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่ากันแล้วนะครับ มีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกัน ทั้งตัวใหม่ และตัวเก่าที่ย้อมมาเป็นตัวใหม่ เรียงชื่อกันแบบรวดเดียวไปเลย ประกอบไปด้วยเอิร์ธการอน เกดอส เกวากา ซันกิว ทากานูล่า เดลทันดัล โดลูโก นิจิคากาจิ บาซาก้า ฟาดอน โมกุจอน เรนัส และก็เลวิล่า เรียกชื่อยากชะมัด เรียกได้ว่ามากันเยอะเลยสำหรับตัว original ตั้ง 13 ตัว ถึงจะมีบางตัวย้อมมาจากตัวเก่าก็เถอะ เอ๊ะ หรือว่าจะย้อมมาจากตัวเก่ากันหมดทุกตัวเลย เพราะมีกันตั้ง 13 ตัวเท่าๆกับจำนวนผลงาน New Generation Hero Series ทั้ง 13 เรื่องพอดีเลยนับซีรีส์ของเบลซ่าไปด้วย มันจะมีนัยยะแอบแฝงอะไรกันแน่ เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปี New Gen หรือดีไม่ดีสัตว์ประหลาด original ทั้ง 13 รายชื่อนี้ อาจจะย้อมแมวมาจากสัตว์ประหลาด original ของ New Gen แต่ละซีรีส์ก็เป็นได้นะ ทุกตัวเลยไม่มีตัวใหม่เพียวๆ ซึ่งจะเป็นแบบนั้นไหมก็คงต้องรอดูกันต่อไป ไหนๆเบลซ่าก็เป็นผลงานฉลองครบรอบ 10 ปี New Generation Hero Series ก็จัดเต็มกิมมิค New Gen แบบจุๆไปเลย ให้สมกับที่ฉลองครบรอบ 10 ปี เช่นพวกร่างฟอร์ม ถ้ามาแนวยืมพลังรุ่นพี่มาฟิวชั่นเป็นร่างใหม่ๆ แต่จะเน้นพวก New Gen pure ๆซะมากกว่าก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย ถ้ามาแบบนั้นก็อยากให้ New Gen ตัวนั้นตัวนี้มาฟิวชั่นกันนะ เรามามโนร่างฟิวชั่นกัน เช่นร่างแรกจะเป็นการฟิวชั่นกันระหว่างอุลตร้าแมนกิงกะและอุลตร้าแมนเซตซึ่งจะว่าไปในภาคเงาของเบลซ่าก็ดูคล้ายกับกิงกะฟิวชั่นกับเซตเลยนะเนี่ย แถมในซีรีส์ New Generation Star ตอนที่ 1 ก็เปิดตัวมาด้วย 2 ตัวนี้อีกด้วย ร่างที่ 2 ฟิวชั่นกันระหว่างอุลตร้าแมนวิกตอรี่และพี่โตอุลตร้าแมนไททัส เป็นตัวสีดำสลับแดงเหมือนกัน และเป็นสายพละกำลังอีกด้วย ก็น่าจะดู best match กันดีนะในสายตาผม ร่างที่ 3 อุลตร้าแมน X ฟิวชั่นกับอุลตร้าแมนออฟ OX กันไปเลย ยิ่งถ้าพลังความสามารถมาแนวมาสค์ไรเดอร์ควิสก็ยิ่งแจ่มแมวเลย ร่างที่ 4 อุลตร้าแมนลอสโซฟิวชั่นกันกับอุลตร้าแมนบูไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมาก จับพี่น้องมาฟิวชั่นกันง่ายๆเลย ร่างที่ 5 อุลตร้าแมนฟูมะฟิวชั่นกันกับอุลตร้าวูแมนกรีโจ จับเอาโอตาและโอชิมาฟิวชั่นกันเลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงฟูมะมาเห็นคงฟินตายเลย และที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ได้เห็นอุลตร้าแมนสายเปลี่ยนร่างแบบฟิวชั่นตัวไหนเลย ที่เอาพลังของอุลตร้าวูแมนมาเป็นส่วนผสมในการฟิวชั่น และร่างที่ 6 ร่างสุดท้ายเหลือกันแค่อุลตร้าแมนทริกเกอร์ฟิวชั่นกันกับอุลตร้าแมนเดกเกอร์ เอาตัวจากจักรวาลเดียวกันมาฟิวชั่นกันเลย ง่ายๆงี้ ร่างนี้ไม่ร่างรองสุดยอดก็เป็นร่างสุดยอดไปเลยล่ะ หรือจะมีร่างที่เหนือกว่านี้นั่นก็คือเอาพลังของ New Gen ทั้งแก๊งมาฟิวชั่นกันเป็นร่างสุดยอดไปเลยก็ว่ากันไป นี่เป็นแค่การคาดเดาเอาสนุกของตัวผมเองนะครับ เพราะยังไม่รู้เลยว่าเบลซ่าเบลสจะติดตั้งเบลซ่าสโตนได้กี่ก้อนกัน และยังไม่มีข่าวลือเลยว่าอุลตร้าแมนเบลซ่าจะมียืมพลังรุ่นพี่ New Gen ไหม แล้วถ้ามีจริงๆ จะเอามาแค่ใช้เป็นท่าไม้ตาย หรือจะเอามาฟิวชั่นกันเป็นร่างฟอร์มใหม่ๆ ก็คงต้องรอวันเปิดตัวและเปิดเผยข้อมูลกันเต็มๆในวันที่ 21 เมษายนนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นไงกันบ้าง สนุกกันไหมคงไม่สนุกหรอกมั้ง ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยล่ะ
งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again ไม่ได้ทำคลิปไม่ถึง 10 นาทีมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย